ฟึบนี่เลยครับ
นี่ถ้าพอเล่นได้นะ
อ้าวไม่ทัน อ่านี่สีนี้แล้วเพื่อน
คาบูมีปีแล้วนะพี่โจ
กรอบนอกนุ่มใน โอ้โหนี่กัดเมื่อกี้นี่แบบเยิ้ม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  เยิ้ม ยิ้มหวาน
เดี๋ยวก็กินรีวิวให้
ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน
หวานแล้ว <laughs>
โอเค สวัสดีทุกคนมาปลูกผักและผลไม้ไว้กินเองรอบบ้านกันดีกว่า เพื่อสุขภาพที่ดีของตัวเราเองนะครับเพื่อนๆ ทุเรียนนกหยิบนะเพื่อนๆ ทุเรียนนกหยิบเดี๋ยวเอาไปฝากน้องสาว หลังจากที่โพสต์ เฟซบุ๊ก ไปแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> หลังจากที่โพสต์ เฟซบุ๊ก ไปแล้วตอนแรกว่าจะไม่ทำคลิปหรอกมีคนถามมาเยอะมีน้องๆหลายคนยังไม่รู้จักนะเดี๋ยวก็มารีวิวกันสั้นๆแล้วกันเนาะ Let's go
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
สำหรับเพื่อนๆน้องๆพี่ๆนะครับท่านไหนที่ยังไม่เคยทานทุเรียนนกหยิบวันนี้เราจะมา
Go, go,
รีวิวกันแบบสั้นๆเลยนะครับเพราะว่าหลังจากที่โพสต์ เฟซบุ๊ก ไปก็มีรุ่นน้องนะจริงๆก็เป็นรุ่นน้องแหละหลายๆท่านทักมาเพราะว่าไม่เคยรู้จักเคยเห็นแต่พวกหมอนทองหลงหลินอะไรตามข่าวอะไรอย่างเงี้ยนกหยิบนี่ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับจะบอกว่าทุเรียนนกหยิบนะครับก็เป็นทุเรียนของจังหวัดระยองจันทบุรีโซนนู้นเนาะเป็นทุเรียนพันธุ์โบราณนะเพื่อนๆปลูกมามากกว่าร้อยปีนะทรงต้นเขาเนี่ยก็เป็นพุ่มถือว่าต้นใหญ่เหมือนกันนะแล้วก็กิ่งก้านเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยเป็นระเบียบเท่าไหร่ตามที่ข้อมูลเขาได้ระบุไว้นะครับเพื่อนๆโดย โดยส่วนใหญ่แล้วลูกเขาเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าป้อมกลมๆนะเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูนะครับแล้วก็ มีพูประมาณห้าพูนะเพื่อนๆรสชาติเขาต้องบอกว่าเอ้ยก่อนรสชาติดิต้องบอกว่าอ่าพอสุกแล้วเนี่ยเนื้อเขาจะเป็นสีเหลืองปนเขียวนะแต่สีสวยอ่ะคือผมได้มาสีสวยมากเลยนะเพื่อนๆเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะฮะแล้วก็ขับรถไปด้วย <laughs> อ่ะผลสุกเขาเนื้อจะมีสีเหลืองนะครับปนเขียวก็คือเหลืองสวยเลยแหละนะแล้วก็รสชาติเนี่ยจะเป็นหวานนะครับหวานมันๆนะส่วนรีวิวเดี๋ยวตามไปดูกันอีกทีเลยหลักๆเลยจะเท่านี้ถ้าถามผมสั้นๆสรุปให้เลยนะตอนนี้ถ้าใครเห็นโพสต์ขายแล้วก็มั่นใจในคนที่ขายได้บอกเลยว่าบอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังเพราะถ้าเพื่อนๆเคย ติดตามผมมาเนี่ยจะรู้ว่าจริงๆแล้วผมมันจะชอบทุเรียนก้านยาวกับพวงมณีมากๆนะครับนกหยิบ เคยกินหลายรอบแล้วแต่ไม่เคยประทับใจ <laughs> บอกตรงไม่เคยประทับใจเลยเจอแบบไม่แบบ น่าจะเป็นทุเรียนอ่อนหรืออะไรสักอย่างนะคือกินมาหลายปีแล้วนะแต่ยังไม่เคยประทับใจแต่รอบนี้คือเห็นเพจโฆษณาแล้วแบบเฮ้ย เฮ้ยดูจากเนื้อแล้วเฮ้ยน่าจะได้แล้วเขาการันตีว่าเป็นทุเรียนจัดเองแล้วเน้นแกะจัดจริงๆก็เลยลองสั่งมาแล้วก็ตามรูปที่เพื่อนๆเห็นเลย นะเราบอกว่าไม่ผิดหวังจริงๆใครเห็นก็ บอกเลยสามารถซื้อไปชิมได้ไม่น่าจะผิดหวังนะ
ทำไมมันเดินมา
อะไรนะ
ทำไมมันเดินมา
นี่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  นี่ เอาเอาทุเรียนมาฝากอ่า
เล่นมาฝาก
อันนี้ทุเรียนใช่ไหม ใช่ป่ะนี่ก่อนดูว่าใครเห็นมองกล้องก่อนสิบ๊ายบายก่อนสิ สวัสดีค่ะก่อน
ทำไมทุเรียนโกกิเป็นรูปแบบนี้นะคะ ทำไมทุเรียนโกกิเป็นรูปแบบนี้อ่ะ
สวัสดีค่ะก่อน ชื่ออะไรคะ
ชื่อโกกิ
ชื่อโกกิจ้าวันนี้โกกิทำอะไรจ้า
เล่นบิงโก
นี่มีครูอีกแล้วเหรอ
ใช่บิงโกเล่นกับแม่ไง
เหรอโอเคโอเคโอเค
บิงโก
หมุนหน่อย
รอลงไปก่อน
อ่ะโอเคมาเลยโกกิมาเลยนี่ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อโกกิ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อโกกิ
แล้วโกกิกินทุเรียนไหม
ไม่ไม่กิน
อ้าว ไม่กินแล้วเอามาให้ก็ไม่ได้อะสิ
แม่
ให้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 แม่ให้แม่ใคร ให้แม่กับอาโวเหรอ อาโวกินหรือเปล่า
แม่คนเดียว
ให้แม่คนเดียวด้วยอ่าโอเคให้คนนี้กิน นี่ครับทรงของ
โอ้ระวังนะ
นกหยิบ ทรงของนกหยิบก็จะเป็นประมาณนี้มา
เดี๋ยว
เขาบอกว่าเขาเซียนแกะก็เดี๋ยวให้เขาแกะให้ดู <laughs> นะเพื่อนๆไม่เซียนเหรอ
ไม่เซียนนะไม่เซียน ไม่เซียน
ดูโลก
จะต้องผ่าง่าย
ได้ ได้ เออ
นั่งใกล้
เอาเทคนิคนี้ครับดูเทคนิคการผ่าทุเรียนสุกครับนี่ปาตูดก่อนแล้วก็อะไรอ่ะ แล้วก็อย่างนี้ใช่ไหม แล้วผ่าคนละลูกแบบนี้ ไม่ ไงไงนี่
นี่มันแข็งเลยจริงๆมันต้องตัดอีกหน่อยไหม
เปลือกมันหนาหน่อยป่ะลูกเนี้ย
อืม
อ่าก็ตาม step เลยตาม step เลย
รู้เลยเนี่ย
ภาพทั้งหมดนี่ผมถ่ายด้วย Samsung เอส ยี่สิบเอ็ด นะเพื่อนๆไม่ได้ปรับแต่งสีสันอะไรเพราะฉะนั้นเนื้อสีที่ออกมาก็อาจจะเป็นธรรมชาติของเขาเลยนะอุ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
ๆอะไรมันโผล่มาวะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
อะไรมันโผล่มาวะ โกกิเรากินทุเรียนเหรอ
ไม่
ทำไมอ่ะ
ไม่กินอ่ะ
ทำไมโกกิไม่กินอ่ะ
ชอบไม่
ทำไม
หนูไม่กินอ่ะ
ชอบของแพง
ฮะ
หนูไม่กินอ่ะ
มันมันมันเป็นยังไงอ่ะ
มันเบี้ยว
ฮะ
มันเบี้ยว
มันเบี้ยว
มันเบี้ยวเบี้ยวอะไรทุเรียนมันเบี้ยว
มันเปรี้ยวมันเปรี้ยว
มันเปรี้ยว
มันเปรี้ยวทำไมมันเปรี้ยวมันไม่เปรี้ยวหรอกลองกินนะ ลองกินดูนะว่ามันอร่อยหรือเปล่า
ไม่อะ
ลองเฉย
ก็ต้องบอกกันเลยว่าใช้เวลานานพอสมควรนะครับ ตามภาพที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับ ดีนะครับ ผมก็เปลี่ยนมาใช้เป็น time lapse ในการถ่ายก็แล้วกันนะครับ เพื่อย่นระยะเวลาในการแกะจากมือเซียนของเรานะครับ ก็ต้องฉีกทั้งตัดทั้งผ่าทั้งดึงทั้งถีบเอ้ยไม่ใช่สิ <laughs> แกะกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็ประสบความสำเร็จจนได้นะครับ ผมก็ออกมาเป็นชิ้นๆเลย
ฟับนี่แล้ว
ถ้าพอเล่นได้นะ
อ้าวไม่ทัน
ไม่ใช่แค่พอดีนะไปต้องไปดูปูโย คาบูไม่มีแล้วนะปูโยอ่ะ
อ่านี่สีนี้แล้วเพื่อนๆโอเค
อุ้ย บวกละเออ งั้นเล่น back back to back ดีไหมนะยี่สิบสอง
เหรอ
หมุนบอลหมูท้าได้ดี เนี่ยเดี๋ยวมึงเจอลูกโผดผ่าน เนี่ยราคา เนี่ย เนี่ย หกสี่ไปเลยไง ราคาเพิ่มมาร้อยล้านอ่ะ
ๆไอ้ลูกนั้นมันแข็งกว่านี้ แข็งเกิน
ก็แสดงว่ากำลังกรอบอะดิ เดี๋ยวนี้เขาเรียกหาม
กรอบแบบกรอบเลยนะกรอบแบบเนื้อ
back to back ก็ดีกว่า
เหรอ
เนื้อไม่หวานนะ
มีแค่นี้
<laughs> ชื่ออะไรครับ
ชื่อยูโรครับ
ทุเรียนไหมครับ
กินครับ
อันนี้รู้จักไหมว่าทุเรียนอะไรครับ
ทุเรียน
ชื่ออะไรรู้จักปะ
ชื่อทุเรียนครับ
อันนี้ทุเรียนนกหยิบรู้จักนี่เขาเรียกว่าทุเรียนนกหยิบทุเรียนโบราณ
ครับ ครับ
โอเค จัดไปประเดิมเลยเนี่ยเลือกก็มีอยู่สี่ภูเนี่ยคุณเลือกเลยจะเอาภูไหน
อืม
นี่มันเป็นด้วยมันเป็นด้วย
ดามีก้อนนี้ด้วยนะ
เออมันเป็นด้วย
อย่าลืมวางตรงนี้ด้วย
ขอดูเนื้อหน่อยขอดูเนื้อหน่อยเนื้อเนื้อเนื้อเนี่ยเนื้อที่กัดอ่ะ
มีไอศกรีมด้วยนะก็ได้
อันนี้เหรอ นี่อันนี้เป็นสีสันเนื้อเขานะเพื่อนๆไม่ลืมได้เอาไม้มาตัวเดียวด้วยโอเคอ่ะขอกัดอีกคำหนึ่งขอกัดคำหนึ่งสักครึ่งหนึ่งแล้วขอดูเนื้ออีกรอบ นี่อันนี้น้องยูโรนะฮะ หรือว่าเขาจะเรียกกันอโวแถวนี้ก็จะเรียกอโวครับ นี่ดูเนื้อเพื่อนๆอ่าอ่ะเอาความรู้สึก เป็นไง
อร่อยไม่ได้กินนาน
เอาเอาจริงๆ
อร่อยจี
เหมือนอะไรเหมือนอะไร
เหมือนทุเรียน
เออก็จริงแหละว่ะเหมือนอะไร
เป็นทุเรียน
เหมือนเหมือนทุเรียนหมอนทองรู้จักไหม
รู้จักแต่จำไม่ได้แล้วไม่ได้กินนาน
แต่จำไม่ได้กินนาน
แต่อร่อย
อร่อย
อร่อย
รู้จักแต่ทุเรียนแต่ไม่รู้จักสายพันธุ์
ถ้าถ้าเทียบกับหมอนทองเป็นไง
เทียบกับหมอนทองก็ น่าจะอร่อยกว่าแหละ
จริงเหรอ
อืม
ทุเรียนที่ยูโรกินประจำอ่ะคือคือหมอนทอง
หมอนทองมันหวานหวานใช่ไหม เออทุเรียนที่เคยกินประจำหมอนทอง
อืม อืม
นั่นแหละ
อาจจะไม่ค่อยรู้ว่านี้อันนี้ยูโรอายุเท่าไหร่แล้วนะ
อายุสิบห้าครับ
อันนี้อายุสิบห้าสูงสูงเท่าไหร่ สูงร้อยร้อยแปดสิบจัง
ยังร้อยเจ็ดสิบกว่า
ร้อย ฮะ
ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดอายุสิบห้าเนี่ยอันนี้หลานผมนะครับ
อายุเราไม่เคยกินนกหยิบใช่ไหม
อืม
ยูโรไม่เคย
แล้วรู้แล้วยูโรรู้จักทุเรียนนกหยิบปะ
รู้จัก
ไม่รู้จัก
นี่คือกินครั้งแรก
อือฮึ
อ่า
ประทับใจไหม
สนใจมาก
ถือว่าประทับใจไหม
ไม่ได้กินนานนะ
นี่
เอามาให้อีกลูกนึงแต่ต้องไปปอกเองนะ
อ่ะ
เฮ้ยเอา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 อันนี้มาคู่ได้ไหม
ระวังร่วงใส่หัวค่ะเดี๋ยวร่วงใส่
อะไร
วางไว้
เอาไอ้คนนู้นมาคู่ได้ไหม
โอเคเร็ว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 
โอเคมายืนคู่โวหน่อยดิลูกโอเคขอภาพคู่หน่อย
ถ่ายรูปคู่วัวกันเร็ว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 
เร็วเร็วเร็วขอขอภาพคู่กับโวหน่อย
ระวังร่วงใส่ขา
โอ้ เอาโบ โอ้โห ไม่นิ้ว
เอาเอาจะเอาไปทำปกเอาโวเอาโว
อ่ะแล้วทุเรียนลงเลย
ไว้ตรงนี้ลูกหนึ่งสองสาม เดี๋ยวไปแคปหน้าจอเอา
แป๊บสี่อะ
โอเคโอเคโอเค
วางลูก
น่ารักกินเลย
โอเค
กินค่ะกูกู entertain ลูกสาว
อ่าอันนี้
เรื่อง
ก่อนนะ
น้องอันนี้คุณแม่น้อง
เรื่องภูใหญ่
วะ
ยูโรกับน้องโกกิ
เติมน้ำอ่ะ
อ่ะ
นี่น้ำน้ำตรงนี้อยู่นี่กดน้ำน้ำเฉยเลย
สรุปอันนี้เม็ดนี้ครับ นี่นอกจากเผื่อจะเพื่อนๆจะเบื่อรีวิวผมไปแล้วก็อันนี้มารีวิวจริงๆลูกหลาน น้องสาวนี้น้องสาวผม เฮ้ยเนื้อมันก็เนื้อมันก็เป็นเส้นๆคล้ายหมอนทองนะว่าไป
เส้นคอไก่
เป็นไง
แสดงว่ามันแก่ดี
เออเนื้อเกล็ดจัดเขาว่าแก่จัด
เปอร์เซ็นต์แป้งดี จะเหมือนมันเหมือน จะว่ากลิ่นแรงๆเหมือนชะนีก็ไม่เชิงเนาะมีทั้งหมอนทองมีทั้งกระดุมมันหอมหวานมันอยู่ใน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 ทุเรียน
อืมเคยกินหมอนทองมาแล้วกระดุมเคยกินแล้วใช่ไหม
อืมค่ะค่ะค่ะ
กระดุมนี่ที่กินมานี่กระดุมนี่
ไม่ใช่กระดุม เขาเรียกอะไรนะก้านยาว
เอากันยาวอ่าเออเออหมอนทองนี่ก้านยาว
ขอโทษพูดผิดอืมก้านยาวก้านยาว
เดี๋ยวหนูตามไปตามไป
แต่ก็ยังชอบหมอนทองมากกว่า
อืม
อืมเอาจริงนะ
แล้วเรื่องความชอบเราไม่มีกันอยู่แล้วอ่า
อืมก็ยังชอบหมอนทองมากกว่าเนี่ยยังบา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 งครั้งกินรู้สึกว่าติดขมนิด
แต่ สุกจัดจะติดขม
ๆอืมไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่า
ที่กินมาใช่ถ้าถ้าสุกจัดเละๆจะติดจะติดขม
ไม่รู้เป็นพันธุ์มันหรือว่าเป็นที่บางบางที่นะ
ติดติดขมคล้ายๆชะนีแก่
อืม
คล้ายชะนีแก่เละๆครับ อืม
ถ้ามันสุกงอมถ้ามันสุกอะสุกจัดอะ
อ่าถ้างอมอ่ะถ้างอมจะติดขมนะ
กลิ่นแรงอยู่เหมือนกันนะ
ราคาก็
อืมอันนี้เนื้อขอดูเนื้ออีกรอบหนึ่งนี่อันนี้รีวิวนะครับรีวิวรีวิว
กัดคำแรกตอนแรกกับเปอร์เซ็นต์แป้งดีนะแต่พอกินไปเรื่อยๆไม่
อโวอโว อโวไม่กินอีกเหรออโวอ่ะ
แต่นี้มันดีกว่า
มาดูเนื้อ เนื้อเขาข้างในเขาก็ถ้าเขาอันนี้เขาแก่เขาแห้งดีนะพูดถึงนะเนาะ
นิดเดียวเอง
แห้งแต่ก็ยังไม่แก่มาก
เออเนื้อข้างๆเขาก็แห้งดีแล้วเพื่อนๆ โดยรวมถือว่าผ่านไหมอ่ะ
กูเอา แอล เอช อะ
ได้
อ่าไม่เปรียบเทียบถือว่าเราถ้าไม่เปรียบเทียบยี่ห้ออื่นนะถามถ้าเราซื้อมากินปุ๊บเนี่ยคือ
ก็ไม่ผิดหวัง
ผ่านไหม ไม่ผิดหวัง
ใช่ไม่ผิดหวัง
อ๋อ
ไม่ผิดหวังเพราะว่า มันมันไม่อ่อน
มันไม่อ่อน
ใช่ไม่ไม่ใช่ทุเรียนอ่อน
โปปลาย
กินได้ แต่ถ้าถามว่าเปอร์เซ็นต์แป้งก็ไม่ได้แบบเลิศขนาดนั้น
ไม่ได้เลิศขนาดนั้น
อืม
กินกับแม่ไปเลย
อันนี้มันค่อนข้างสุกเนาะลูกที่เราแกะเนาะอันนี้เพื่อนๆดูครับว่าเม็ดมันจะแบบนิ่มๆนิดนึง
แต่อร่อย ไม่ กำลังพอดีนะ
นี่อันนี้ถือว่าพอดีใช่ไหม
อืม นะพอดีนะไม่ไม่งอมแล้วก็ไม่ได้แข็งแบบกรอบนอกนุ่มใน
โอเค มีลูกเขานะครับเพื่อน ลูกหนึ่งแกะมาเมื่อกี้ก็ได้ประมาณสักห้าโล
ปี
มันเป็นตระกูลพันธุ์ทองย้อยทองย้อยห้าภูเออ
เอ้ยไม่ใช่ว่า
ลูกหนึ่งก็ประมาณห้าภูพูดผิด อ่ะทุเรียนเสร็จแล้ว
สวัสดีค่ะ
อ่ะสวัสดีค่ะ
ทุเรียนเสร็จแล้ว
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอีกแล้วอ้าวทุเรียนเด็ดแล้ว อ่ะถือไว้
เอ้
เอล เอชบวกห้าดีกว่าว่ะ
ย ชอบไหมพี่ชอบไหม
ราคาก็พอๆกับไป
คือ
ชอบค่ะ
คนละกิน
<laughs> ไม่ชอบ
จะเลยกินทุเรียนไหมคะ
ชอบไม่ชอบเหรอโอ้ย
ทำไมลองดูหอมดิหอม เรียนหอมไหมหอมดิลองหอมดูลองหอม
หอมไหม
ไม่กินอ่ะ
ดูสิ
ไม่
หอม
ไม่กิน
กินอ่ะ
ไม่หอม ลองดมดูสิหอมไหม
มีปีไหนแนะนำอีกบ้าง
ทำไมหอมออก
หอมไหม
หอมไหมไม่หอม
ไม่มีแล้วป่ะ มีแต่ปียี่สิบอ่ะ
โอเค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 
ไม่กินจริงเหรอ
ลองชิมหน่อยได้ไหมลองชิมหน่อยได้ไหม ลองชิมหน่อยได้ไหม
ชิมหน่อยไหม
ไม่กิน
ชิมชิม
แต่แต่แต่นิดเดียวแต่นิดเดียว
สีมันสวยมากเลยนะ
แต่นิดเดียวอ่ะเขาจะจะอุตส่าห์เอา
เอชบวกห้า
ไม่เอา
มาให้อ่ะนี่จะเอาลิ้นแตะนิดนึง
ไม่
เอาลิ้นแตะนิดนึงแต่เลย
เอา ไม่เอา
แต่นิดนึง
ไม่เอา
นิดเดียวนะ
แอล เอช บวกห้ากับ สาม
เอ้ย
เป็นไง
อร่อยไหม
แอล เอช บวกห้าดีกว่า
อร่อยไหมคะ
เป็นไง เป็นไง
เนี่ย
อร่อยไหม
ดีกว่า
ไอ้ทุเรียนกับเค้กช็อกโกแลตเอาอันไหน
ไม่เอา
เออแต่ว่าถ้าเกิดเป็นขนาดแบบ
ทุทุเรียนกับหนึ่งทุเรียนเค้กช็อกโกแลตเอ้ยหนึ่งทุเรียนสองเค้กช็อกโกแลตเอาหนึ่งหรือสอง
เอ บี จะดีกว่า เออ
สอง
สองเค้กช็อกโกแลตโอเค
โกกิไม่ชอบกินทุเรียนค่ะ
อันนี้ให้เลือกได้ไม่ต้องกลัวใครเสียใจหรอกอย่าไปมองหน้ามันแม่อะ
ไม่ชอบกินทุเรียนจ้ะ
อืม
ไม่ต้องมองหน้ามันหรอก
ยิงโค้ง
โกกิ
แล้วนี่ถนัดกู
อร่อย
โกกิไม่ชอบกินทุเรียน
เลย
ไม่ชอบกินทุเรียนจ้ะ
ค่ะ
ยิงแบบ
อร่อยนะ
โค้งเข้าตัวตัวเองแบบเนี้ย
เดี๋ยวชอบกิน ชอบกินอะไร
เหม็น
ชอบกินอะไร
ชอบกินชอบกินเค้กช็อกโกแลต
โอเคเอา เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี ใครอยากส่งเค้กช็อกโกแลตมาติดต่อตะโกกิได้เลยโอเคไหม
โค้งแม่งเลย
โอเค
<laughs> ยิ้มหวานยิ้มหวาน
เดี๋ยว เดี๋ยวก็กินรีวิวให้
ยิ้มหวาน
หวานแล้ว
โอเค อันนี้ยิ้มหวานเหรออันนี้ยิ้มหวานเหรอ อันนี้ยิ้มหวานโอเค บ๊ายบาย
ไม่
แล้วเจอกันใหม่นะคะ
โอเค
พูดสิว่าเราเจอกันใหม่
พูดดังๆ
โอเคค่ะ
แล้วเจอกันใหม่ค่ะ
แล้วเจอกันใหม่นะคะ
อย่าเจอกันใหม่ค่ะ
โอเค
บ๊ายบาย
ยิ้มหวาน
ออนไลน์
ยิ้มหวาน โอเค
ยี่สิบปียี่สิบ
ส่วนตัวผมนะครับเพื่อนๆสำหรับทุเรียนนกหยิบนะครับต้องบอกว่าส่วนตัวชอบมากๆนะครับจากผลที่ได้มาทานถ้าภูไหนนะครับมีความกรอบนอกนุ่มในจะบอกว่า เขาจะมีรสสัมผัสเหมือนหมอนทองบวกก้านยาวบวกชะนีหมอนทองนั้นจะเหมือนในกรณีที่เนื้อเขาจะมีเส้นๆนะครับเหมือนกับหมอนทองส่วนความเนียนของเนื้อเนี่ยจะเหมือนกับก้านยาวนะครับแต่ว่าไม่เนียนเท่าและจะมีกลิ่นของชะนีหรือชะนีไข่นะครับถ้าภูไหนเนี่ยมีความเละหรือว่าสุกมากๆหน่อยเนี่ยจะติดขมเหมือนชะนีไข่นะครับแต่โดยรวมแล้วต้องบอกว่าชอบมากๆถือว่าให้ผ่านเลยนะครับถ้าใครได้ลูกแก่มาเนี่ยผมบอกได้เลยว่าไม่มีผิดหวังแน่นอนสำหรับนกจิบนะครับสำเออสำหรับทุเรียนนกหยิบนะสามารถหาซื้อต้นไปปลูกไว้ทานกันได้เลยนะไม่มีผิดหวังเป็นทุเรียนโบราณที่มีมามากกว่าร้อยปีกันเลยนะครับเพื่อนๆในส่วนของคลิปนี้นะครับผมไก่บ้านสวน Wasanadee ต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับช่วงนี้ก็หน้าทุเรียนหวังว่าทุกท่านนะครับจะมีความสุขกับการทานทุเรียนนานาพันธุ์หลายๆสายพันธุ์ด้วยนะบ้านเราก็มีเป็นร้อยสายพันธุ์เลยมั้งนะไปคลิปนี้ไปละสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนมาปลูกผักและผลไม้ไว้กินเองรอบบ้านกันดีกว่าเพื่อสุขภาพที่ดีของตัวเราเองนะครับเพื่อนๆ